Senate Media Society สื่อดิจิทัลจากวุฒิสภาไทย สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อทุกไลฟ์สไตล์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมหลัง
สวัสดีค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งแบบนี้นะคะ มาเจอเจอกันกับช่วงเวลาของเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยเจอกันเช้าเช้าวันศุกร์สดแบบนี้เป็นประจำนะคะ มีโอกาสได้พูดคุยกับโรงเรียนหลายโรงเรียนนักเรียนหลายหลายคนค่ะ ที่หลายคนเนี่ยทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยและบางส่วนก็เป็นเด็กที่เข้าร่วมการประกวดในกิจกรรมต่างๆของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นโรงเรียนเครือข่ายที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาหลากหลายค่ะ วันนี้พาลงใต้นะคะ นานๆทีจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์โรงเรียนทางใต้ค่ะ วันนี้พาลงใต้ไปคุยกับคุณครูและนักเรียนโรงเรียนพรุพรีพิทยาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยขอต้อนรับคุณครูเกษราพรทองใส และน้องนวรัตน์แก้วสงเข้าสู่รายการ สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
ค่ะ แหม เขาบอกว่าสาวใต้สวย เชื่อแล้วค่ะ สวยจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยน่าจะทันสมัย แล้วก็เข้ากับสถานการณ์ เพราะว่าเราเจอวิกฤตโควิดกันมาปีหนึ่งแล้ว ทั้งเรียนทั้งสอนวุ่นวายไปหมด ปีนี้มาอีกแล้วค่ะ เปิดเทอมก็เลื่อนกันไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะขอคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตแนะนำให้ทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะ คุณครูคะ คุณครูสอนในกลุ่มสาระอะไรอย่างไรคะ คุณครูได้ยินเสียงทางนี้ไหมคะ คุณครูเปิดไมค์หรือยังอ่าอ่าได้ยินไหมคะ
เสียงมันค่อย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณครูคะคุณครูสอนในกลุ่มสาระ
สอนในสาระภาษาไทยค่ะ
อ๋อ เป็นคุณครูภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สอนระดับชั้นไหนคะคุณครู
ระดับชั้น ม. สาม กับนักเรียนระดับชั้น ม. หก ค่ะ
โอ้ ก็คือเรียกว่าทั้งมต้นและมปลาย
ค่ะ
นะคะ ต่างกันไหมคะคุณครูสอนเด็กมสามกับเด็กมหกเนี่ย
ต่างกันค่ะ
ค่ะ เขาต่างกันยังไงคะ เด็กๆเขาต่างกันตรงไหน
ต่างกันในแง่ความสนใจและก็
อืม
ความอยากเรียนรู้ ถ้าม.ต้นเราต้องดูแลในเรื่องพฤติกรรมก่อน จึงจะให้จึงจะ
อืม
เขาจะมีความตั้งใจ ครั้งหลังสุด แต่ถ้าม.ปลายเขามีความตั้งใจอยากเรียนเลย อยากจะได้เนื้อหาเลยประมาณนี้
อืมค่ะ
นะคะ
คุณครูเองถ้าสอนสองระดับแบบนี้ก็ต้องก็ต้องเรียกว่าต้องเรียนรู้เอ่อตัวของคนเรียนด้วย
ใช่ๆ
อืมค่ะค่ะ
ก็ก็ ก็มีประสบการณ์มาก็เกือบ สามสิบ ปี ก็หมายถึงว่ามองเด็กก็รู้เลยนะคะ
อืม
มองเด็กออกทันทีค่ะ
ค่ะค่ะเอาล่ะไปที่น้องนวรัตน์บ้างนะลูกเรียนชั้นอะไรอย่างไรสายอะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ หนูก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนภูพิพิทยาคมนะคะ ก็แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือว่าหกทับหนึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือหนูจบมหกจบมหกแล้วพอดีที่ปิดเทอมเนี่ยใช่ไหมลูกที่ปิดเทอมค่ะแล้วเรียนต่อไหนเล่าให้ฟังหน่อยไปเรียนต่อที่ไหนอย่างไร
ใช่ค่ะ ใช่ ก็นะคะในการวางแผนของหนูก็คือตอนแรกคือหนูก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเรียนพยาบาลใช่ไหมคะตอนแรกก็กะว่าเออจะเข้าแถวๆบ้านแต่เหมือนใจลึกๆแล้วเห็นแบบเหมือนเห็นประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะก็เลยเลือกที่จะลงมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชคณะพยาบาลศาสตร์เพื่อการดูนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋องั้นก็คือต้องมาเรียนที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
เออถ้าเป็นมหาวิทยาลัยนี้นี่เขาจะต้องฝึกงานที่วชิระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม รู้สึกจะใช่เพราะว่ามหาวิทยาลัยกับโรงพยาบาลอยู่ห่างกันนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะต้องใช้
มหาวิทยาลัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่เลยค่ะ
นะถ้าป้าจำไม่ผิดเหมือนจะเคยขับรถผ่าน
เออ
นะคะเออนะมาเรียนพยาบาลเป็นงานที่หนักมากทีเดียวแล้วยิ่งช่วงนี้นี่เชื่อว่าโอ้โหใครเรียนพยาบาลใครทำงานพยาบาลนี่
ใช่ อืม
หนักจริงๆนะคะ
หนักหน่วงเลย
ใช่ในในสภาวะนี้นะคะก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า อยากให้เล่าภาพรวมทั่วๆไปก่อนนะคะเอ่อตอนที่เรียนหนังสืออยู่นะคะอย่างมหกเนี่ยเอ่ออยากให้นวรัตน์เล่าให้ฟังหน่อยลูกว่าหนูทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะในโรงเรียนนอกเหนือจากเรื่องเรียน
ค่ะช่วงม หก นะคะก็จะเห็นได้ชัดว่าหนูก็เหมือนจะร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนค่ะแต่เหมือนช่วงโควิดก็อาจจะขาดหายไปบ้างอะค่ะและที่เห็นได้ชัดอีกอย่างก็คงจะเป็นกิจกรรมคณะกรรมการสภานักเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งหนูก็จะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนฝ่ายวิชาการนั่นเองค่ะคอยดำเนินเกี่ยวกับเอกสารที่สามารถช่วยเหลืออาจารย์ได้
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับดำเนินเรื่องเกี่ยวกับวันวิชาการต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ เวลาจะจัดงานจัดกิจกรรมเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีการยังไงคะ เราถึงรู้ว่ารูปแบบมันควรออกมาเป็นอย่างนี้ ๆ เนี่ย
หนึ่งเลยก็คือเราต้องรวมกลุ่มกันเพื่อประชุมกับคณะกรรมการสภานักเรียนทั้งหมดแล้วก็กับอาจารย์ฝ่ายกิจการนักเรียนและฝ่ายวิชาการนั่นเองค่ะแล้วก็มานั่งวางแผนกันว่าเราอยากได้ prop ยังไงอะไรแบบรูปแบบไหนอะค่ะเมื่อเราตกลงกันได้แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะมาเลือกว่าเออจุดจุดนี้เราสามารถทำได้ไหมถ้ารูปแบบนี้มันยากเกินไปเราควร drop ลงมาให้มันต่ำกว่านี้อีกไหมให้มันน้อยกว่านี้อีกไหมแล้วถ้ามันคิดว่าเอออยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถทำได้และรูปแบบนี้เราโอเคเราก็ดำเนินการเลยค่ะ
ค่ะ มีไหมคะที่บางทีเสียงแตกตกลงกันไม่ได้
ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่ามีบ้างค่ะเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างความคิดอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออความคิดเรามันเด่นความคิดของอีกคนนึงมันก็เด่นกว่าอะไรประมาณเนี้ยก็ทำให้เราแตกแยกกันจนถึงบางครั้งนะคะก็ต้องมีอาจารย์เข้ามาพูดคุยด้วยค่ะเพื่อที่จะยุติปัญหาตรงนี้ลงอะค่ะ
อืม อันนี้เรามองเห็นไหมคะว่า ว่า ว่าถ้าจริง ๆ แล้วทางออกที่ดี รุ่นต่อ ๆ ไปเวลาจะทำงานลักษณะเนี้ย ทำยังไงมันถึงจะลดความขัดแย้ง การปะทะ หรือพวกนี้ลงได้
ก็อยากให้รุ่นต่อไปนะคะคิดว่าเออเราเนี่ยต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณเนี้ยค่ะว่าเออสิ่งเนี้ยเราไม่โอเคก็ไม่อยากให้เขาเราเนี่ยทำกับเขาแล้วเขาก็ไม่ต้องมาทำกับเราอะไรประมาณเนี้ยก็คืออยากให้ต่างคนต่างยอมรับความคิดเห็นของกันและกันนะคะ
อืม ค่ะ คุณครูคะ มีบ่อยครั้งไหมคะที่เด็ก ๆ เขาตกลงกันไม่ได้ แล้วคุณครูต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเนี่ยค่ะ
ไม่บ่อยครั้งเพราะเพราะว่าส่วนใหญ่ความคิดในการดำเนินกิจกรรม ครูจะยึดความคิดของนักเรียนมาเป็นสำคัญก่อน ให้นักเรียนเสนอความคิดมา
ค่ะ
เอากลุ่มสภานักเรียนไประดมความคิดจากหัวหน้าชั้นมาก่อน
ค่ะ
ว่าสมมติว่าเราจะจัดกิจกรรมวันไหว้ครูจะใช้สถานที่ที่ไหนอย่างไรให้เด็กวางแผนกันมาก่อน
อืม
แล้วค่อยมาปรึกษาครูในชั้นสุดท้ายจึงจะดำเนินการให้
อืม
ให้นักเรียนเป็นแนวหน้าไว้ก่อน
อ๋อ
ฝึกนักเรียนมาเป็นแบบนี้หลาย
อ๋อค่ะ
ๆ รุ่นมาแล้วค่ะ รุ่นต่อรุ่นมาค่ะ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าจำได้เนี่ย สมัยที่ตัวเองเรียนมัธยมเนี่ย กิจกรรมทุกอย่างมันเหมือนถูกกำหนดมาจากผู้บริหารโรงเรียน แล้วก็คุณครูบอกมาว่า
ไม่นะ
ให้ทำอย่างงี้ ๆ อะ แล้วเราก็ อ้าว ก็ ก็วันนี้จัด จัดงานแบบนี้ จัดที่นี่ เอ๊ะ มันรู้สึกเหมือนสมัยเรา เอ๊ะ ทำไมเราไม่ค่อยได้คิดอะไร เลย <chuckles> เขามายังไงก็ไปอย่างงั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะคุณครู เดี๋ยวนี้เด็ก
แนวใหม่ แนวใหม่นี่คือเอาความคิดมาจากเด็ก
อืม
เด็กเขาต้องการอะไรเราก็จัดให้ตามนั้น
อืม
หรือบางครั้งเราก็ตะล่อมบ้างใน ในบางส่วนที่ ที่ความคิดเด็กมันจะเกิน แต่ว่าอยู่ในขอบเขต แต่ว่าจะเอาความคิดเด็กเป็นสำคัญมาก่อน มันจะง่ายสะดวกในการดำเนินกิจกรรม
อืม
ถ้ามาจากความต้องการของเด็ก
อืม ค่ะ มันก็จะไม่มีความขัดแย้ง เด็กเขาก็จะเต็มอกเต็มใจ
ๆ ใช่ใช่ค่ะ
ทำงานตรงนั้น ค่ะ ค่ะ
มันเป็น มันเป็นระบบมา มาจากรุ่นพี่ รุ่นพี่สืบไปยังรุ่นน้อง รุ่นต่อรุ่นเป็นแนวแบบนี้ แนวปฏิบัติกันมา นักเรียนจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง
อืม
นะคะ
ค่ะ อันนี้มันเป็นผลดีไปที่อย่างอื่นด้วยไหมคะคุณครู จากกิจกรรมในโรงเรียน
ผลดี
คุณครูมองว่ามันจะขยับไปเรื่องชีวิต เอ่อ ในชีวิตประจำวันอะไรของเด็กด้วยไหมคะ ที่ให้เขาได้คิดเองแบบนี้
เรื่อง เรื่องนี้คือเห็นได้ชัดเจนเลย เด็กที่ออกไปจากเราแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนระดับตำบลจริง แต่ความคิดในเรื่องกล้าแสดงออก ด้านการดำเนินกิจกรรม การเป็นหัวหน้าคนไปอยู่ในจุดตรงไหนของมหาลัยไปเรียนตรงไหน ไปทำงานส่วนไหน เด็กนักเรียนเราจะได้อยู่แนวหน้า เนื่องจากเราฝึกความเป็นผู้นำมาตั้งแต่ระดับเริ่มมาจากหัวหน้าชั้น
อืม
ขยับมาเรื่อยๆ จนเป็นผู้นำสภา
อืม
วิธีการหาเสียงต้องพูดกันทุกคน ปฏิบัติแบบคล้ายของจริงในชีวิตประจำวัน
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วนวรัตน์มีประสบการณ์ไหมลูก ต้องหาเสียงไหม ตอนเป็นกรรมการสภานักเรียนก่อน ก่อนที่ ตอนที่สมัครเนี่ย
ใช่ค่ะก็ต้องเราก็ต้องเดินเหมือนตีฆ้องร้องป่าวอะค่ะก็ให้เพื่อนๆเนี่ย
อาค่ะ
แบบเหมือนสนใจเห็นเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจในตัวเราอะค่ะว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนจริงๆเราอยากให้โรงเรียนน่ะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าคูหาและกาเบอร์เราอะค่ะ
อ๋อ ก็คือ แล้วเรา เราทำริ เหมือนไหม เหมือน เหมือนกับการเลือกตั้งข้างนอกที่ผู้ใหญ่เขาทำ เราเห็นอย่างนั้นไหม?
หนูคิดว่าในที่หนูทำก็คือเหมือนเลยค่ะเพราะว่าเราก็เดินถือป้ายเดินรณรงค์แล้วก็เดินประกาศว่าเออเนี่ยเออสโลแกนของเราคืออย่างนี้นะเราเนี่ยจะทำอย่างนี้ให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ก็คือพยายามหาเสียงอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกัน
อืม ค่ะ ก็เป็นการจำลองลงมานะคะ ค่ะ แล้วแล้วกิจกรรมส่วนหนึ่งคุณครูคะ
ค่ะ
ที่เข้าร่วมกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา มีกิจกรรมลักษณะคล้าย ๆ อย่างนี้ด้วยไหมคะ?
ก็กิจกรรมที่ร่วมกับวุฒิสภาเราก็ดำเนินการอยู่ในเรื่องของสภานักเรียนนะคะ
ค่ะ
ในรูปของสภานักเรียนค่ะ
ค่ะ เป็นสภาที่เขาเรียกสภาจำลองไหมคะ แบบนั้นไหมคะ?
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
คือนักเรียนจะดำเนินการเองในเรื่องของเกี่ยวกับประชาธิปไตยในโรงเรียนทั้งหมด
อืม
ยกยอดให้นักเรียนดำเนินการ สภานักเรียนเป็นคนดำเนินการเลยนะคะ โดยครูเป็นที่ปรึกษาเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วส่วนการประกวดอื่น ๆ ที่ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ย โรงเรียนได้ส่งประกวดอะไร กิจกรรมอะไรบ้างไหมคะคุณครู?
ได้ส่งประกวดสุนทรพจน์นะคะ การกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณครู ส่งเด็กประกวดนี่ต้องฝึกต้องเตรียมอะไรยังไงกันบ้าง
ก็เตรียมในในฐานะเราเด็กตำบลนะ แต่เราก็มีความภาคภูมิใจว่า แม้ว่าไปประกวดแล้วจะไม่ได้เข้ารอบ แต่เราก็มีความภาคภูมิใจว่าได้ส่งเสริมศักยภาพนักเรียนได้ค้นพบศักยภาพนักเรียนด้วยตัวของเขาจริงๆ
ค่ะ อืม
เขาได้รับประสบการณ์จริงๆ นั่นคือคุ้มค่ามากแล้วค่ะที่ให้กับนักเรียนค่ะ
อืม อืม ค่ะ อันนั้นก็เป็น แต่ว่าเชื่อว่าการเรียนการสอนช่วงเนี้ย ปีที่ผ่านมาตลอดมาจนปีนี้อาจจะอีกสักปีเนี่ย ก็เป็นช่วงภาวะที่ยากลำบากทั้งคุณครูและนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แล้วน้องนวรัตน์ มหก เจอสถานการณ์โควิด เรียนออนไลน์ น้องเรียนออนไลน์เกือบหมดไหมลูก ไหนเล่าให้ฟังหน่อยปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าถามว่าเรียนออนไลน์กับหมดมันก็ต้องตอบเลยว่าเกือบจะหมดด้วยซ้ำไปค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างมีผลกระทบสำหรับหนูมากค่ะเนื่องด้วยจากว่าเรียนที่บ้านกับที่โรงเรียนคือสถานที่มันก็เปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะแล้วเวลาเรียนก็คือเราเรียนในห้องนอนของเราแล้วเพราะว่าเราต้องเก็บเก็บเสียงเพื่อไม่อยากให้เสียงรบกวนมันแทรกซ้อนเข้ามาเยอะเกินใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเราเด็กต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องด้วยจากสถานที่และสภาพแวดล้อมของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็เวลาเรียนก็คือรู้สึกว่าจิตใจเราไม่ค่อยจดจ่อกับสิ่งที่อาจารย์สอนนะคะรู้สึกว่าเราเหมือนเรามีจิตสำนึกมั้งคะเราคิดเสมอว่าเออบ้านคือสถานที่พักผ่อนอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราง่วงเราอยากงีบตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมที่แถวบ้านหนูมันเริ่มไม่ค่อยโอเคสำหรับหนูนะคะก็คือที่แถวบ้านหนูเขารับเชื่อมเหล็กตัดเหล็กอะไรประมาณนี้ค่ะเวลาอาจารย์สอนก็แบบเสียงก็เซเข้ามาแบบเนี้ยคือแบบ
อืม <chuckles> ค่ะ <chuckles>
เออเราก็เริ่มไม่โอเคก็คือสมาธิก็ไม่มีเริ่มเรียนไม่รู้เรื่องแล้วแบบสสมาธิของเราก็คือรู้สึกว่ามันเตลิดไปอะค่ะทำให้รู้สึกว่าเราต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็หนักเลยค่ะสำหรับหนูอะนะคะ
ค่ะ เออ โดยเฉพาะ มหก ด้วยนะคะมหก
ใช่ค่ะ
แล้วต้องเตรียมเปลี่ยนระดับที่ขึ้นไปด้วย หนักหนาทีเดียวค่ะ
ใช่ หนังสือก็ต้องอ่านคือเริ่มวุ่นวายมากตอนนั้นคือ
อืม ฝั่งเด็กก็หนักแล้ว ฝั่งคุณครูก็ไม่ใช่น้อยใช่ไหมคะคุณครู ตลอดปีที่ผ่านมาปรับตัวเยอะไหมคะ?
ใช่ค่ะ <chuckles> ก็ก็ใช้ได้แต่ว่าความรู้สึกว่าต้องเทอมภาคเรียนที่แล้วต้องไปหาเด็กถึงบ้านเนื่องจากโควิดมันไม่เยอะประมาณนี้ต้องเอาหนังสือไปให้นักเรียนถึงบ้านไปสำรวจความพร้อมว่าแต่ละบ้านมีอินเทอร์เน็ตไหมมีโทรทัศน์พร้อมไหมในการที่จะรับข่าวสารอะไรต่างๆที่ครูจะส่งไปเช็ครายบ้านเลยรายหลังคาเลยแยกกลุ่มกันไปหมายถึงว่าระดมกำลังครูทั้งหมดไปถึงบ้านนักเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเช็คความพร้อมค่ะ
อืม โอ้โฮ ค่ะ อันนั้นคือปีที่แล้ว นั่นก็หนักหนักอยู่พอสมควร
ปีที่แล้วค่ะ
ปีนี้ล่ะคะคุณครูวางแผนไว้ยังไงเนี่ย เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าโควิดมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
ปีนี้เราก็วางแผนจัดประสบการณ์ให้เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในเรื่องของการสอนออนไลน์ไว้ตลอด ซึ่งทางรัฐมนตรีก็ตระหนักนะคะ และก็นโยบายของ สำนักงานเขตก็ก็ตระหนักลงมาสำรวจวิธีการสอน และก็ทางโรงเรียนก็รณรงค์ด้วย และก็ตัวครูเราก็มีจิตสำนึกอยู่แล้วว่าต้องเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนทุกส่วนนะคะ
ค่ะ ก็จะต้องเป็นอีกหนึ่งปีที่ท้าทาย
ใช่ เราไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดไปช่วงไหนหรือว่าจะอยู่กับเราตลอดไป
นะคะ
ต้องวางแผนระยะยาวให้กับ
อืม
สถานการณ์โควิดนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วที่นี่ เอ่อ ที่ ที่พรุพลีเนี่ย มีปัญหา เด็ก ๆ มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ไหมคะ เพราะบางพื้นที่เขาบอกว่า โอ้โฮ มีปัญหาทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทั้งความพร้อมอะไรนี่ ในนวรัตน์ ในเพื่อน ๆ อะไรนี่มีบ่นไหมคะว่า เออ อุปกรณ์ไม่ได้ นู่นนี่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรต่าง ๆ
ในกลุ่มเพื่อนหนูก็จะมีค่ะ เพราะว่าคือจะมีหนึ่งคนนะคะ ในกลุ่มหนูเนี่ยที่ปัญหาของเขาคือเขาค่อนข้างยากจนเลยค่ะ คือเห็นหนูแบบสถานสถานบ้านหนูก็คือพอมีพอกินแต่ของเขาคือมัน drop ลงไปเลยอะค่ะ คือบ้านเช่าก็คือไม่มีแล้วค่ะ คือต้องเพิงขอขอพื้นที่บ้านคนอื่นเพื่อที่จะเพิงบ้านนะคะ
อืม อืม
ซึ่งก็โทรศัพท์อะไรเขาไม่มีก็ทำให้เขาเนี่ยขาดเรียนเหมือนจะทุกคาบเลยอะค่ะใช่
โอ้โฮ โอ้โฮ ถ้าเป็นอย่างงี้คุณครูแก้ปัญหาให้เด็กยังไงอะคะคุณครู
ถ้าถ้าแบบนี้ถ้าสถานการณ์เหมือนปีที่แล้วนั้นคือจะฝากใบงานไปให้นักเรียนเป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องคอยติดตามให้เขาส่งการบ้านจากตรงนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ติดตามอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วถ้าเด็กเขาเข้ามาเรียนออนไลน์ไม่ได้เลย มัน มันจะ จะทำยังไงอะคะคุณครู ถ้าเขาไม่สามารถ
ถ้าเด็กไม่
ค่ะ เข้ามาเรียนไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช่
ไม่สามารถ ค่ะ ไม่สามารถเข้าเรียนได้ก็ใช้วิธีการว่าเอาใบงานไปฝากไปฝากส่งทางไปรษณีย์ไป
ค่ะ
หรือว่าฝากผู้นำหมู่บ้านไปค่ะ
แล้วงี้เด็ก ค่ะ เด็ก เด็กก็ต้องเรียนด้วยตัวเอง อ่านหนังสือเอง อะไรแบบนั้นเหรอคะ ถ้าเจอแบบนี้
ใช่แต่ว่าก็ก็ส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นักเรียนจะติดต่อครูได้ค่ะ
โอ้ อืม มีอะไรสงสัยก็ยังสอบถามได้ โทรศัพท์คุยกับคุณครูได้
ใช่ยังติดต่อได้ผ่านผ่านเฟซผ่านไลน์อยู่ประจำอยู่ค่ะใช้วิธีการเฟซไลน์ส่วนตัวกันประจำกับนักเรียนสามารถสื่อสารกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับกับนักเรียนเลยนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ นี่ถือเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกันนะคะ อันนี้ส่วนของการเรียนการสอน จริง ๆ ทั้งคู่เลยนะคะ ในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ย น้องนวรัตน์อยากฝากอะไรถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไหมคะว่า ในสถานการณ์โควิดกับการเรียนเนี่ย หนูอยากฝากไหมว่าช่วยอะไรให้เขา ให้เขามีอะไรปรับเพิ่มอะไรยังไงให้หนูบ้าง
หนูอยากให้เขาปรับเหมือนกับการเรียนการสอนเนี่ยค่ะให้มันโอเคยิ่งขึ้นค่ะเพราะบางกลุ่มบางคนเขาไม่สามารถเข้ามาเรียนได้มันก็ทำให้รู้สึกว่าผลกระทบของเขาคือเขาไม่สามารถตามทันคนอื่นได้ค่ะเขาต้องมาเรียนรู้มาตามหาแล้วก็คือเรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะเพราะบางครั้งเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะอธิบายและสอนเขาได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ
อืม แล้ว แล้ววิธีการคือยังไงคะ ให้เขาอุดหนุน เอ่อ ให้อินเทอร์เน็ตมันกระจายไปทั่วถึงหรือว่ายังไง
สำหรับหนูอะคะหนูอยากให้เขาแก้ปัญหาทางด้านนี้อะค่ะเหมือนเรียนออนไลน์คืออยากให้เขาแก้ปัญหาให้ตรงจุดอะค่ะเหมือนกับว่าเพื่อนหนูถามว่ามีโทรศัพท์ไหมเขามีโทรศัพท์ค่ะแต่บางครั้งโทรศัพท์เขามันก็เก่าแล้วเขาไม่สามารถที่จะโทรไม่สามารถที่จะคอลได้อะค่ะในบางครั้งบางครั้งก็โทรแล้วสัญญาณมันก็หลุดอะไรประมาณนี้ค่ะโทรศัพท์บางทีก็ดับไปหนูอยาก
อืม อืม อืม
ให้เหมือนแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นให้ได้ไวๆอะไรประมาณนี้อะค่ะ
อืม ค่ะ อันนั้นก็ต้องกระจายอะไรหลายอย่างลงไป เอ่อสาธารณูปโภคหรืออะไรเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมเข้าถึงได้เหมือน
ใช่
ๆ กันนะคะ คุณครูล่ะคะ คุณครูอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง หรือแม้แต่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยสนับสนุนอะไรส่วนไหนเพื่อให้ เอ่อ สถานการณ์นี้มันผ่านไปได้โดยดีไหมคะ
อยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองช่วยดูแล ดูแล ว่านักเรียนที่มันลำบากเหมือนเหมือนนวรัตน์บอกมันมันยังมี มันอาจจะไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนผู้ปีใช่ไหมคะเด็กเด็กเด็กประถมเด็กอะไรทั่วบ้านทั่วเมืองของเราที่มันยังกระจายไม่ถึงพอ
ค่ะ อืม
พูดว่าเราสอนแบบออนไลน์กันจริงๆแต่ตัวนักเรียนที่อยู่ในโรงงานคนที่ลำบากจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ลำบากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขายังเข้าไม่ถึงในส่วน
ค่ะ อืม
ในส่วนลึกๆที่นโยบายของรัฐในส่วนตรงนี้อยู่นะคะ
ค่ะ ก็คืออยากจะให้พยายามหาหนทางที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้เหมือน
ใช่ ค่ะ
ๆ กัน
ต้องมองในภาพรวมอย่ามามองว่าเฉพาะโรงเรียนระดับอำเภอระดับตำบลต้องมองที่ระดับล่างไปด้วยระดับประถมระดับอนุบาลมองให้ตลอดเด็กทั่วทุกคนนะคะ
จะได้ อืมค่ะ
คือพื้นฐานเด็กมันต้องมาจากอนุบาลมาจากประถมมาจากมัธยมสู่อุดมศึกษาจึงจะเป็นคนที่มีคุณภาพต่อยอด ต่อไปข้างหน้า
อืม ค่ะ อันนี้สำคัญมากทีเดียว เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สถานการณ์นี้จะจบลงเมื่อไหร่นะคะ ในสภาพที่เป็นอยู่ตรงนี้ แล้วการใช้ชีวิตล่ะคะคุณครู ที่ ที่พรุพีตรงนั้นที่สุราษฎร์เนี่ย เป็นยังไงคะสถานการณ์โควิดโดยภาพรวมทั่วไป
ภาพรวมทั่วไปก็ทุกคน ปฏิบัติตามแนวที่นโยบายกำหนดมาเคร่งครัดทุกคนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอสมอะไรเช็คเรียบร้อยทุกอย่างนายอำเภออะไรติดตามผู้ใหญ่บ้านติดตามกำนันติดตามรณรงค์กันตลอดค่ะ
ค่ะ
ดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
มีคนป่วยเยอะไหมคะคุณครู รอบ ๆ รอบ ๆ โรงเรียน
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ
โอ้โฮ เป็นพื้นที่ที่ถือว่าโชคดีนะคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่ ไม่ต้องหวาดระแวงมากนะคะ
ค่ะ แต่ก็ต้องป้องกันเพราะว่าเผื่อจะเดินทางไปไหนเผื่อใครไปอะไรแบบเนี้ยต้องทุกคนต้องป้องกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งครูทั้งเด็กค่ะ
แล้วนวรัตน์ นวรัตน์ล่ะลูก ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ ปีกว่า ๆ เนี่ย เข้ามาปีที่ สอง แล้วเนี่ย ที่เป็นอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าค่อนข้างเปลี่ยนไปนะคะเพราะต้องปรับตัวอะไรหลายอย่างเหมือนเราเมื่อก่อนเราเข้าหากลุ่มคนได้เยอะแยะมากมายตอนนี้คือเราก็ต้อง เก็บเหมือนเราต้องเก็บตัวเราต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้แบบไม่ไปสัมผัสไม่ไปพูดคุยมั่วซั่วกับใครอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเราไม่สามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นได้ในบางครั้งอะค่ะ
อืม แล้วจะไปเรียนพยาบาล เจอสถานการณ์ที่พยาบาลเจองานหนักขนาดนี้เนี่ย ท้อไหม กลัวไหม?
เอาจริงๆในใจลึกๆก็แอบท้อแอบกลัวบ้างนะคะแต่เมื่อเราคิดกลับกันเนี่ย ถ้าเราตั้งใจที่จะมาเออในคณะนี้จริงๆแล้วอ่ะเราก็ต้องสู้ค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องสู้เราต้องไปให้ถึงฝั่งฝันของเราค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ นี้ สำหรับโรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนพรุพลีเนี่ย คุณครูคะ ในช่วงที่โร โควิดก็มา ช่วงสถานการณ์การเมืองก็มีคุกรุ่น และเขาบอกกันว่าคนใต้เนี่ยมีความ อ่า อะไรล่ะ จริงจังกับเรื่องการเมืองระดับหนึ่ง นักเรียนของคุณครูในโรงเรียนเนี่ย ประเด็นเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเนี่ย มีการเคลื่อนไหว มีอะไรออกมาบ้างไหมคะ เหมือนที่เยาวชนที่อื่นเขาเป็นกันน่ะค่ะ
นักเรียนที่โรงเรียนไม่มีค่ะ จะอยู่ในสภาพเรียบร้อยค่ะ ตามปกติค่ะ
ค่ะ ก็ไม่มีไปชู สาม นิ้ว หรือว่าไป
ไม่มีค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เจอด้วย
อืมค่ะ
นักเรียนไม่มีนะคะ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วนวรัตน์ เด็ก ๆ แอบ ๆ ไหมลูก มีแอบ ๆ ไหม?
ถ้าถามว่าแอบแอบแบบเล่นๆหยอกล้ออ่ะต้องยอมรับค่ะว่า
<chuckles>
ในส่วนกลุ่มหนูและในห้องเรียนหนูอะมีแน่นอนค่ะเพราะว่าเล่นแบบหยอกล้อกันนะอะไรแบบเนี้ยก็คือเหมือนเราท้าทายเล่นกันในห้องประมาณเนี้ยเอายอมรับว่ามีค่ะ
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้มีการออกมา ถ จัดกิจกรรมเคลื่อนไหว
ใช่อันแบบนั้นไม่มี
ค่ะ ทำไม ทำไมถึง ทำไมถึงไม่ ไม่ ไม่ ไม่ออกมาเคลื่อนไหว รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว หรือว่าเรามุ่งที่เรื่องเรียนมากกว่า หรืออะไรยังไงลูก?
เอาจริงแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะพวกเรารู้สึกว่า ถ้าเรา เมื่อก่อนมันเป็นมายังไงเราก็อยากให้มันเป็นมาอย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปขัดแย้งหรือว่ารวมชุมนุมหรือรวมกลุ่มตามที่เขาเป็นไปอะค่ะเพราะเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะคิดในรูปแบบของเราเราไม่จำเป็นต้องคิดตามกลุ่มคนข้างมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะเรามามุ่งเรื่องเรียนดีกว่าเพราะว่าเราก็ม หกแล้วนะคะตั้งใจทำตามความฝันของเราให้ดีดีกว่าค่ะ
อืม อืม ค่ะ อันนี้ก็ ก็ ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างไป เยาวชนแต่ละที่ก็ ก็คิดไม่เหมือนกันนะคะ นี่พอไป เคยไปสัมภาษณ์โรงเรียนบางโรงเรียนโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ใกล้ข้อมูลอย่างเด็กในกรุงเทพในเมืองเนี่ย หลายคนจะอิน จะอินกับเรื่องของการเมืองกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ของคุณครูนี่เด็กสนใจเรื่องเรียนกับเรื่องกิจกรรมในโรงเรียนมากกว่า
เด็กเขาจะสนใจในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ไม่ค่อยหนักใจแต่เรื่องแบบนั้นค่ะ
ค่ะ อืม
เด็กจะคิดในส่วนที่สร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ อ้าว งั้นที่บอกว่าถ้าเป็นคนใต้แล้วก็จะมีความจริงจังเรื่องการเมือง อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไรสิคะที่โรงเรียน
ก็ ก็ไม่เห็นเด่นชัดค่ะ ไม่เห็นเด่นชัด
อืม
เพราะว่าในรูปแบบของ
ค่ะ
การอยู่ร่วมกันในสังคมโรงเรียนผู้ปีพิทยาคม จะอยู่แบบค่อนข้างอบอุ่นละมุนในเรื่องของความรักนะคะ จะมีความรู้สึกว่าระหว่างพี่น้องเราจะอยู่ด้วยกันแบบเกื้อการุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างกันนะคะ
อืมค่ะ
ซ่อนเร้นด้วยความผูกพันลึกๆอะไรที่ทำให้คนเดือดร้อนคุณครูเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนเด็กจะจะไม่พยายามในส่วนตรงนั้นค่ะ
อืม อืม ค่ะ เป็นเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยจำนวนน้อยด้วยไหมคะคุณครู หมายถึงว่าเด็กเองกับคุณครูก็ใกล้ชิดกันมาก เพราะว่าจำนวนไม่มากหรือเปล่า?
จำนวนระหว่างคุณครูที่ปรึกษากับนักเรียนน่าจะมีผลมากเลยเนื่องจากว่าเรามีโอกาสโฮมรูมกับเด็กทุกวันทุกวันในตอนเช้าใส่ใส่แต่สิ่งดีๆให้กับนักเรียนตลอด
อืม
นักเรียนจะได้รับอิทธิพลในสิ่งที่คุณครูให้สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆซึมซับไปเรื่อยๆจนทำให้เขาคิดเป็นว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนกระทบต่อส่วนรวมอันไหนกระทบต่อสถาบันโรงเรียนน่าจะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็ถือเป็นโชคดีที่สถานการณ์ทุกอย่างก็ราบรื่น ไม่มีความคิดที่แตกต่างแตกแยก เด็กก็มุ่งที่เรียน คุณครูก็มุ่งที่สอนไปนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นความโชคดี
ค่ะ
เพราะว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เราเจอทั้งโควิด สิบเก้า ด้วย ถ้ายังมีประเด็นอื่นเข้ามาอีกเนี่ย ชีวิตคงจะวุ่นวายกันพอสมควรทีเดียวนะคะ เอาล่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ทั้งสองท่านฝาก จะฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองประเด็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คิดว่าตอนนี้สำคัญที่สุดแล้วอยากเห็น อยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างเนี้ย อย่างเนี้ย อยากเห็นอะไร ขอไปที่เยาวชนก่อนละกันค่ะ
ค่ะ ก็ในฐานะที่หนูเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะหนูอยากเห็นประเทศชาติเนี่ยพัฒนาและขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นโดยคนรุ่นใหม่นะคะ มีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ หนูอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยรับฟังความคิดเห็นของเยาวชนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะในฐานะที่เยาวชนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีมีสิทธิ์ที่จะสามารถออกเสียง แสดงความคิดเห็นในสิ่งต่างๆ ได้หนูอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเก็บสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณาก่อนก่อนที่จะตัดสินใจว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นความคิดของเด็กๆ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปพัฒนาอะไรเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูคิดว่าเสียงเล็กๆของเยาวชนก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ
อืม
หนูอยากให้ผู้ใหญ่รับฟังได้มากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ คุณครูล่ะคะ มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายบ้างคะ
คุณครูอยากให้อยากให้เขามองเห็นเด็กๆเหมือนเหมือนนวรัตน์บอกอยากให้ส่งเสริมเด็กดีเด็กดีให้มีจุดยืนและส่งเสริมคนดีในสังคมให้มีที่ยืนให้ให้สังคมไทยยอมรับคนดีดีโดยบริสุทธิ์ใจนะคะและเราจะอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างปกติสุขเด็กจะได้เห็นแบบอย่างว่าคนนี้คือคนดีจริงๆที่สามารถเอาเป็นแบบอย่างได้
อืม อืม
ปฏิบัติตามได้เลยคือดีจริง
อืม
ๆอยากให้เด็กได้ภาพแบบนั้นติดใจไว้เลยติดตาติดใจเด็กเยาวชนไว้ในประเทศไทยเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้าคนดีได้รับการยกย่อง คนที่เหลือก็อยากทำดีด้วย
ใช่
เพราะทำดีแล้วสังคมมองเห็นเรานะคะ
ใช่ได้เห็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ ก็มีตัวอย่างที่ดีแล้วเราก็จะได้เจริญรอยตามกันด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามท้ายที่สุดเนี่ย
ใช่
สังคมนี้ประเทศนี้ก็ต้องฝากไว้ในมือคนรุ่นใหม่ นะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่เราได้คุยกันนะคะ ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งสองท่านนะคะให้แคล้วคลาดจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วก็หมดเวลาของรายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยในเช้าวันนี้แล้วนะคะ เราทั้งสามคนจะลาไปพร้อมๆกัน อ้าว นี่เรามีผู้มาเยือน <laughs> ที่กล้องนะคะ กำลังพูดอยู่มีแอบตกใจเล็กน้อย
เหมือนรู้เวลา เหมือนรู้เวลา
นะคะ อ่ะ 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 อันนี้แหละเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ในความสดของรายการ นะคะ ผู้ดำเนินรายการพูดไม่ออกเลย อ่ะ ค่ะ เอาละเป็นว่าเราทั้งสามคนจะลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วกลับมาเจอเจอกับรายการนี้ได้ใหม่วันศุกร์หน้า เจ็ดโมงครึ่ง สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดี ค่ะ